สวัสดีครับวันนี้ผมสหายตุ่นนะครับจะพาทุกท่านมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ สมคำล่ำลือที่นี่ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่าตาน้อย เตี๋ยวเรือชามอ่างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือชามอ่าง ใจใหญ่ขนาดไหนสักครู่หนึ่งนะครับไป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 เข้าไปในร้านครับพี่น้อง สวัสดีครับวันนี้ผมสหายตุ่นนะครับจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ
ตาน้อย
ตาน้อยนะครับชามอ่างนะครับ นี่ โทษนะครับดูก่อนดูก่อน โอ้โหชามมาเริ่มเทิ่มเลยนะครับ
ตับมีลูกชิ้นด้วยนะคะ
<laughs> อะไรนะครับ
มีตับแล้วก็มีลูกชิ้น
มีตับมีลูกชิ้นอันนี้ผมสั่งเป็นเส้นเล็กหมูนะครับ
ค่ะรวม
เอ่อมีลูกชิ้นใหญ่ใหญ่ๆด้วยไหม
ด้วยค่ะ
อ่านี่ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
โอ้โหดู ดูคุณป้ากับชามนะครับอือหือ นี่ฮะอันนี้เป็นน้ำซุปมีทั้งเนื้อทั้งหมูใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีทั้งเนื้อทั้งหมูเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นถนน
เอ่อ หมู่บ้านศิรัญญาค่ะ
อ๋อหมู่บ้านศิริญญามาทางวัดซากเนี่ยนะ
ใกล้ ค่ะแล้วก็เลยไปตรงนี้นิดหนึ่งเป็นวัดถนนใหญ่
นะครับ วัดถนนใหญ่นะครับโอ้โห <laughs> พี่น้องครับดูสิครับ อือนี่ครับก๋วยเตี๋ยวชามอ่าง มาเส้นนี้เลยนะครับ วัดถนนใหญ่เนี่ยผมเห็นว่าวัดซากนี่แหละ
ค่ะเลยวัดซากมาค่ะ
นะครับ เลยวัดซากมานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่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 เห็นไหมครับ โอ้นี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ตะเกียบก็ใหญ่ชามก็ใหญ่นะครับ
ช้อนก็ใหญ่
ช้อนก็ใหญ่ด้วย ลุ้นกันนะครับว่าจะกินหมดหรือไม่หมดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับนี่เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือชามอ่าง นะครับอืมผมสั่งเป็นเส้นเล็กนะครับโอ้โห ดูนี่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  มาใกล้ๆมาใกล้ๆเนี่ยฮะ ดูลูกชิ้นแล้วจะหนาว นี่ดูฮะ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเรือชามอ่างนะครับ ดูหน้าผมนี่เป็นไง โอ้โห อันนี้มีผักเครื่องเคียงด้วยนะครับ แหม มาได้เลยนะครับตรงนี้นะครับมาทางเส้นถนนใหญ่นะครับถนนใหญ่นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือชามอ่างนะครับอือหือ ดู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  อือหือพี่น้อง นี่หมดไม่หมดเดี๋ยวรู้กันนะครับแต่สุดยอด แหม ใครอยากมาชิมนะครับมาได้เลยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือตาน้อยชามอ่างค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือตาน้อยชามอ่างนะครับ มาชิมได้เลยนะครับแหมเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาต ชิมตับก่อน อืม ขนาดยังไม่ปรุงนะฮะ รสชาติยังนัวมาก อืม ชิ้น อืม การันตีความอร่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ